อัปเดตบัญชีเงินฝากแบบดิจิตอลในวันนี้เราจะมาอัปเดตอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของบัญชีแบบดิจิตอลกันครับ บัญชีในยุคปัจจุบันนั้นมีอยู่ด้วยกันหลากหลายประเภท แต่ในปัจจุบันนั้นบัญชีที่มีความสะดวกสบายในการทำธุรกรรมต่างๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นบัญชีเงินฝากแบบดิจิตอลที่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้แบบสบายๆ แต่บัญชีเงินฝากแบบดิจิตอลของแต่ละผู้ให้บริการก็มีอัตราดอกเบี้ยที่แตกต่างกัน ดังนั้นในต้นปี 2565 นี้เราก็ได้รวบรวมอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากแบบดิจิทัลมาให้ทุกท่านดังนี้ครับ ทั้งนี้เราได้รวบรวมข้อมูลของอัตราดอกเบี้ยแบบดิจิทัลมาจากทางเว็บไซต์ของธนาคารพาณิชย์ต่างๆ ณ วันที่ 16 มกราคม 2565 ครับ 1. บัญชีออมทรัพย์ KKP Start Saving ของธนาคารเกียรตินาคิน เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดคู่ฝากที่ผู้ฝากจะต้องเปิดใช้บริการ True Money Wallet Application ก่อน ถึงจะสามารถเปิดบัญชีได้ โดยไม่จำกัดยอดเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชี อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2% สำหรับยอดเงินฝากที่ไม่เกิน 50,000 บาท 1.55% สำหรับยอดเงินฝากที่มากกว่า 50,000 บาท แต่ไม่เกิน 1 ล้านบาท และ 0.5% สำหรับส่วนที่เกิน 1 ล้านบาทขึ้นไป โดยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ย 2 ครั้งต่อปี ณ วันสิ้นเดือนมิถุนายน และสิ้นเดือนธันวาคม ในกรณีที่ผู้ฝากไม่มียอดเงินฝากในบัญชีเป็นเวลา 60 วันติดต่อกัน นับตั้งแต่วันที่เปิดบัญชี ทางธนาคารจะทำการปิดบัญชี และหากปิดบัญชีภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่เปิดบัญชี จะมีค่าธรรมเนียมตามที่ธนาคารกำหนด รวมถึงในกรณีที่บัญชีไม่มีรายการเคลื่อนไหวตั้งแต่ 12 เดือนขึ้นไป และยอดเงินคงเหลือในบัญชีน้อยกว่า 1,000 บาท ธนาคารจะมีสิทธิ์หักค่ารักษาบัญชีตามที่ธนาคารกำหนด 2. บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ชิลดีของธนาคาร CIMB ไทย เป็นบัญชีออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดคู่ฝากที่สามารถเปิดได้โดยผ่านโมบายแอปพลิเคชัน CIMB ไทย Digital Banking โดยไม่กำหนดยอดเงินฝากขั้นต่ำและ 1 ผู้ฝากสามารถเปิดบัญชีได้ 1 บัญชีเท่านั้น อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0.5% สำหรับยอดเงินฝากที่ไม่เกิน 10,000 บาท 2% สำหรับยอดเงินฝากส่วนที่เกิน 10,000 บาทถึง 50,000 บาท 1% สำหรับยอดเงินฝากส่วนที่เกิน 50,000 บาทถึง 100,000 บาท และ 0.2% สำหรับยอดเงินฝากส่วนที่เกิน 100,000 บาท โดยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยทุกสิ้นเดือนในกรณีที่บัญชีอยู่ในสถานะที่ไม่มีการเคลื่อนไหว ผู้ฝากจะต้องติดต่อธนาคารเพื่อเปลี่ยนสถานะเป็น Active และหากบัญชีมียอดฝากคงเหลือต่ำกว่า 2,000 บาท และไม่มีการเคลื่อนไหวติดต่อกันนานเกิน 1 ปี ธนาคารจะมีค่ารักษาบัญชีอยู่ที่เดือนละ 50 บาท 3. บัญชีออมทรัพย์ KKP Savvy ของธนาคารเกียรตินาคิน เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดคู่ฝาก โดยสำหรับผู้ฝากต้องมีอีเมล และต้องสมัครใช้บริการ KKP e-Banking เพื่อใช้ในการเปิดบัญชี โดยเปิดได้ที่แอป KKP Mobile Application และไม่มีวงเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชี อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0.5% สำหรับวงเงินน้อยกว่า 10,000 บาท 1.5% สำหรับวงเงินตั้งแต่ 10,000 บาท แต่ไม่เกิน 1 ล้านบาท 1.6% สำหรับวงเงินมากกว่า 1 ล้านบาท แต่ไม่เกิน 2 ล้านบาท และ 0.5% สำหรับยอดเงินส่วนที่เกิน 2 ล้านบาท โดยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยปีละ 2 ครั้ง ณ วันสิ้นเดือนมิถุนายน และธันวาคม สำหรับกรณีที่ผู้ฝากปิดบัญชีภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่เปิดบัญชี จะมีค่าธรรมเนียมตามที่ธนาคารกำหนดได้ในกรณีที่บัญชีไม่มีรายการเคลื่อนไหวตั้งแต่ 12 เดือนขึ้นไป และยอดเงินคงเหลือในบัญชีน้อยกว่า 1,000 บาท ธนาคารมีสิทธิ์หักค่ารักษาบัญชีตามที่ธนาคารกำหนด 4 บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Grow ของธนาคาร Krungsri ในแอป Kept โดยบัญชีนี้สามารถเปิดผ่าน Kept Application ได้ครับ โดยไม่มียอดเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำ และบัญชีนี้จะเป็นบัญชีคู่ฝากกับบัญชี Kept โดยธนาคารจะทำการหักและโอนเงินจากบัญชี Kept ไปบัญชี Grow ครั้งละไม่น้อยกว่า 5,000 บาท อัตโนมัติ ถ้าบัญชี Kept มียอดเงินพอในการหักโอนไปบัญชี Grow หรือโอนตามคำสั่งของผู้ฝากขึ้นอยู่กับการกำหนดของผู้ฝาก อัตราดอกเบี้ยของบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Grow นั้นจะอยู่ที่ 1.5% สำหรับระยะเวลา 2 ปี วงเงินฝากไม่เกิน 5 ล้านบาท และดอกเบี้ยนั้นจะจ่ายเดือนละ 1 ครั้งทุกๆวันที่ 28 ของทุกเดือน โดยจะโอนไปยังบัญชี Kept อัตโนมัติ และเมื่อฝากเงินในบัญชี Grow ครบกำหนด 24 เดือนตั้งแต่วันที่ฝาก ธนาคารจะโอนยอดเงินฝากเข้าบัญชี Kept โดยอัตโนมัติ 5 บัญชีเงินออมดอกพิเศษ LineBK ของธนาคารกสิกรไทย เป็นบัญชีเงินฝากแบบไม่มีสมุดคู่ฝาก โดยผู้ฝากจะต้องใช้บริการ LineBK และมีบัญชีเงินฝาก LineBK ในแอปพลิเคชัน Line ไม่มีจำนวนเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชี แต่บัญชีจะเป็นบัญชีคู่โอนกับบัญชีเงินฝาก LineBK เพื่อหักเงินนำเข้าบัญชีออมดอกพิเศษ LineBK ในแต่ละเดือนอัตโนมัติตามที่ผู้ฝากกำหนด แต่จะต้องไม่ต่ำกว่า 100 บาท สูงสุดไม่เกิน 500,000 บาท เปิดบัญชีสูงสุดได้ 3 บัญชีต่อ 1 ผู้ฝากเท่านั้น อัตราดอกเบี้ยของบัญชีเงินฝากออมดอกพิเศษจะแบ่งออกเป็น 2 แบบครับแบบที่ 1 คือช่วงระยะเวลาฝาก 6 เดือนโดย 1% จะเป็นอัตราดอกเบี้ยสำหรับวงเงินที่ไม่เกิน 500,000 บาท หรือถ้าหากมีส่วนที่เกิน 500,000 บาทขึ้นไปส่วนนั้นไม่ได้รับดอกเบี้ย แบบที่ 2 คือช่วงระยะเวลาฝาก 12 เดือน โดยเมื่อฝากเงินในวงเงินที่ไม่เกิน 500,000 บาท จะได้รับอัตราดอกเบี้ย 1.5% และส่วนที่เกิน 500,000 บาท ธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ย โดยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยครั้งเดียวเมื่อฝากเงินครบกำหนด ผู้ฝากจะต้องทำธุรกรรมอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง และขาดฝากได้ไม่เกิน 1 ครั้งหากขาดฝากเกินกว่า 1 ครั้ง ธนาคารจะไม่รับฝากเพิ่ม และปิดบัญชีออมทรัพย์ดอกพิเศษ LineBK พร้อมโอนเงินต้น และดอกเบี้ยไปยังบัญชีคู่ฝากในวันที่ 1 ของเดือนถัดไปโดยอัตโนมัติ บัญชีเงินฝากออมดอกพิเศษ LineBK นั้นไม่สามารถถอนเงินหรือโอนเงินบางส่วนได้ ในกรณีที่ต้องการถอนเงินก่อนกำหนด ก็ต้องทำการปิดบัญชีผ่านช่องทาง LineBK เท่านั้น 6 บัญชีเงินฝากกรุงไทย Next Savings ของธนาคารกรุงไทย เป็นบัญชีเงินฝากแบบไม่มีสมุดคู่ฝากที่บัญชีผ่านช่องทางกรุงไทย Next โดยไม่มีการกำหนดยอดฝากขั้นต่ำ และสามารถเปิดบัญชีรวมสูงสุดได้ไม่เกิน 5 บัญชี อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.5% สำหรับวงเงินฝากส่วนที่ไม่เกิน 1 ล้านบาท 0.5% สำหรับวงเงินฝากส่วนที่ไม่เกิน 1 ล้านบาท ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยปีละ 2 ครั้งในเดือนมิถุนายนและธันวาคม กรณีเปิดบัญชีและไม่มีเงินฝากในบัญชีเวลา 45 วันนับตั้งแต่วันเปิดบัญชี ธนาคารจะปิดบัญชี โดยมีจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แจ้งให้ทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 7 วัน และกรณีที่ยอดเงินคงเหลือในบัญชีต่ำกว่า 2,000 บาท และไม่มีการเคลื่อนไหว 1 ปี จะมีค่ารักษาบัญชีเดือนละ 50 บาท เมื่อยอดคงเหลือในบัญชีเป็นศูนย์ ธนาคารจะปิดบัญชีอัตโนมัติ 7 บัญชีเงินฝาก KE Savings ของธนาคารกสิกรไทย เป็นบัญชีเงินฝากแบบออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดฝาก โดยที่ผู้ฝากจะต้องสมัครใช้บริการ K Plus ที่หน้าสาขาธนาคารเสียก่อน หรือถ้าสมัครใช้บริการ K Plus ก็สามารถเปิดบัญชีผ่าน K Plus ได้เลย โดยบัญชีไม่มีการกำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชี อัตราดอกเบี้ยของบัญชีเงินฝาก KE Savings เริ่มต้นที่ 1.5% สำหรับวงเงินไม่เกิน 100,000 บาท และ 0.5% สำหรับวงเงินส่วนที่เกิน 100,000 บาทขึ้นไป ธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยณสิ้นวัน และจ่ายดอกเบี้ยในทุกเดือน มิถุนายน และธันวาคม กรณีที่บัญชีเงินฝากไม่มีการเคลื่อนไหวมากกว่า 1 ปี และมียอดเงินคงเหลือในบัญชีเงินฝากต่ำกว่า 2,000 บาท ธนาคารจะทำการหักค่าธรรมเนียมรักษาบัญชี 50 บาทต่อเดือน จนยอดเงินในบัญชีเหลือ 0 บาท แล้วทางธนาคารจะทำการปิดบัญชี 8 บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Easy ของธนาคารไทยพาณิชย์เป็นบัญชีเงินฝากแบบไม่มีสมุดคู่ฝาก โดยผู้ฝากจะต้องเป็นผู้ใช้บริการ SCB Easy Application หรือ SCB Easy Net กับทางธนาคาร เพื่อที่จะเปิดบัญชีจำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำจะอยู่ที่ 500 บาท และมีอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.5% สำหรับวงเงินส่วนที่ไม่เกิน 1 ล้านบาท และ 0.5% สำหรับวงเงินส่วนที่เกิน 1 ล้านบาทขึ้นไป และธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยปีละ 2 ครั้ง ในทุกวันที่ 25 ของเดือนมิถุนายน และ 25 ธันวาคม กรณีที่บัญชีเงินฝากไม่มีการเคลื่อนไหวเกินกว่า 1 ปี และมียอดเงินคงเหลือในบัญชีฝากต่ำกว่า 2,000 บาท ธนาคารจะทำการหักค่าธรรมเนียมรักษาบัญชี 50 บาทต่อเดือน และสำหรับผู้ฝากที่ต้องการปิดบัญชีภายใน 30 วัน นับจากวันที่เปิดบัญชีจะมีค่าธรรมเนียมที่ 50 บาทต่อบัญชี 9 บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัล Profit ของธนาคาร Land and House บัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดคู่ฝากที่สามารถเปิดผ่าน M Choice Mobile Banking Application โดยไม่มียอดเงินฝากขั้นต่ำในการเปิดบัญชีอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะเริ่มที่ 1.5% สำหรับยอดเงินฝากที่ไม่เกิน 5 ล้านบาท 0.25% สำหรับยอดเงินฝากส่วนที่เกิน 5 ล้านบาท โดยยอดเงินฝากสูงสุดไม่เกิน 500 ล้านบาท และธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ย 2 ครั้งต่อปี ในเดือนมิถุนายน และธันวาคม ผู้ฝาก 1 คนสามารถเปิดบัญชีได้ 1 บัญชี หากในกรณีเปิดบัญชีแล้วไม่มียอดเงินฝากในบัญชี และภายใน 90 วัน บัญชีจะถูกปิดอัตโนมัติ และกรณีปิดบัญชีก่อนระยะเวลา 6 เดือน ธนาคารจะเก็บค่าธรรมเนียม 100 บาท นอกจากนี้ หากบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวติดต่อกันเกินกว่า 1 ปี และยอดคงเหลือต่ำกว่า 2,000 บาท ธนาคารจะมีค่ารักษาบัญชีอยู่ที่ 50 บาทต่อเดือน 10 บัญชี Krungsri ออมทรัพย์มีแต่ได้ออนไลน์ของธนาคาร Krungsri ซึ่งสามารถเปิดได้ที่ช่องทางออนไลน์ผ่านแอป Krungsri โมบายแอปโดยไม่มียอดวงเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชี แต่จะต้องผูกกับบัญชีเข้ากับ Krungsri โมบายแอปโดยมีอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.5% สำหรับยอดเงินฝากที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 100,000 บาท 1% สำหรับยอดเงินฝากมากกว่า 100,000 บาท แต่ไม่เกิน 5 ล้านบาท 0.7% สำหรับยอดเงินฝากมากกว่า 5 ล้านบาท แต่ไม่เกิน 25 ล้านบาท 0.5% สำหรับยอดเงินฝากมากกว่า 25 ล้านบาท แต่ไม่เกิน 50 ล้านบาท และ 0.25% สำหรับยอดเงินฝากมากกว่า 50 ล้านบาท บัญชี Krungsri ออมทรัพย์มีแต่ได้ออนไลน์ นั้นสามารถทำธุรกรรมต่างๆ ได้ แต่จะหากมีการเบิกถอนเกินกว่า 2 ครั้งต่อเดือน จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ครั้งละ 50 บาทต่อครั้ง สำหรับการคำนวณดอกเบี้ยทางธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยตามจำนวนเงินฝากคงเหลือณสิ้นวัน และจะจ่ายดอกเบี้ยในวันก่อนการทำการสุดท้ายของทุกเดือน 11 บัญชีออมทรัพย์ TMRW Savings Account ของธนาคาร UOB เป็นบัญชีดิจิทัลที่สามารถเปิดได้ผ่านช่องทาง Digital Banking โดย 1 ผู้ฝากจะสามารถเปิดได้ 1 บัญชีเท่านั้น เป็นบัญชีคู่โอนกับบัญชี TMRW Everyday Account ที่ผู้ฝากสามารถกำหนดยอดที่จะหักจากบัญชี TMRW Everyday Account โดยบัญชีจะหักยอดเงินอัตโนมัติเพื่อไปฝากที่ TMRW Saving Account ได้ บัญชีไม่มียอดกำหนดขั้นต่ำในการเปิดบัญชี อัตราดอกเบี้ยของบัญชีเริ่มต้นที่ 1.3% สำหรับยอดเงินฝากที่ไม่เกิน 1 ล้านบาท และ 0.25% สำหรับยอดเงินฝากที่มากกว่า 1 ล้านบาท โดยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือน การทำธุรกรรมของบัญชี TMRW Saving Account นั้นจะสามารถทำได้เฉพาะการโอนไปยังบัญชี TMRW Everyday Account เท่านั้น 12 บัญชีออมทรัพย์ UOB Stash ของธนาคาร UOB เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดคู่ฝากที่จะต้องเปิดบัญชีที่ UOB Personal Internet Banking หรือ UOB Mighty จำกัด 1 บัญชีต่อท่านเท่านั้น และมีจำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำที่ 1,000 บาท สำหรับดอกเบี้ยนั้นจะมี 2 แบบ คืออัตราดอกเบี้ยแบบปกติที่ทุกยอดฝากจะได้เท่ากันที่ 0.25% แต่จะมีส่วนเพิ่มเติมคือดอกเบี้ยโบนัสที่ผู้ฝากจะได้เมื่อมียอดของเดือนปัจจุบันมากกว่าหรือเท่ากับยอดฝากของเดือนที่แล้ว โดยธนาคารจะหักโอนให้ในวันทำการวันแรกของเดือนถัดไป อัตราดอกเบี้ยจะเริ่มต้นที่ 0.25% สำหรับยอดวงเงินที่ไม่เกิน 50,000 บาท 0.25% สำหรับยอดวงเงินส่วนที่เกิน 50,000 บาท แต่ไม่เกิน 500,000 บาท อย่างไรแล้วจะมีโบนัส 0.5% รวมเป็น 0.75% หากปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนด 0.25% สำหรับยอดวงเงินส่วนที่เกิน 500,000 บาท แต่ไม่เกิน 5 ล้านบาท จะมีดอกเบี้ยโบนัสให้อีก 1% รวมเป็น 1.25% เมื่อปฏิบัติตามเงื่อนไขของธนาคาร และ 0.25% สำหรับยอดวงเงินส่วนที่เกิน 5 ล้านบาทขึ้นไป โดยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเป็นรายเดือน ในกรณีที่ไม่มีการเคลื่อนไหวในบัญชีเป็นระยะเวลา 12 เดือนติดต่อกัน และมียอดเงินฝากต่ำกว่า 5,000 บาท จะมีค่ารักษาบัญชีอยู่ที่ 100 บาทต่อเดือน 13 บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Online Deposit ของธนาคาร ICBC บัญชีออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดคู่ฝากต้องเปิดผ่านบริการ ICBC Internet Banking โดยผู้ฝากจะต้องมีบัญชีออมทรัพย์กับธนาคาร ICBC เพื่อมาทำธุรกรรมฝากและถอนเงิน รวมถึงผู้ฝาก 1 คนจะเปิดบัญชีได้เพียง 1 ท่านเท่านั้น โดยบัญชีนั้นจะต้องลงทะเบียนใช้งานผ่านทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น การเปิดบัญชีไม่กำหนดจำนวนเงินฝากขั้นต่ำ และมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.1% สำหรับทุกยอดเงินฝาก โดยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยปีละ 2 ครั้ง ในเดือนมิถุนายน และเดือนธันวาคม 14 บัญชีเงินฝากประจำ Online Deposit ของธนาคาร ICBC เป็นบัญชีเงินฝากประจำแบบไม่มีสมุดคู่ฝากที่มีระยะเวลาการฝากตั้งแต่ 3 เดือนจนถึง 48 เดือน บัญชีสามารถเปิดได้ที่ ICBC Internet Banking หรือ Mobile Banking และผู้ฝากจะต้องมีบัญชีเงินฝากแบบอื่นรองรับกับการฝากและถอนเงิน ธนาคารไม่มีกำหนดจำนวนเงินฝากขั้นต่ำในการเปิดบัญชี และไม่จำกัดจำนวนเงินคงเหลือขั้นต่ำในบัญชี อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 3 เดือน 0.75% 6 เดือน 0.85% 12 และ 18 เดือน 1% 24 เดือน 1.05% 36 และ 48 เดือน 1.1% โดยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อผู้ฝากฝากเงินครบกำหนดระยะเวลาฝาก หรือในกรณีที่ธนาคารยินยอมให้ถอนก่อนกำหนด ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามวันที่ฝากจริงในอัตรา 0.2% ต่อปี 15 บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ttb มีเซฟของธนาคารทหารไทยธนาชาติ เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันมีแอปหรือมี Internet Banking โดยไม่มียอดเงินฝากขั้นต่ำในการเปิดบัญชีครั้งแรก และผู้ฝาก 1 ราย สามารถเปิดบัญชีได้ 1 บัญชีเท่านั้น สำหรับอัตราดอกเบี้ยของบัญชีมีเซฟนั้นจะมี 2 แบบ คือดอกเบี้ยปกติและดอกเบี้ยโบนัส โดยอัตราดอกเบี้ยโบนัสจะได้รับเมื่อเปิดบัญชีใหม่ หรือมียอดเงินฝากของเดือนปัจจุบันมากกว่ายอดการถอนในเดือนปัจจุบันสำหรับวงเงินฝากที่ไม่เกิน 10 ล้านบาทนั้น อัตราดอกเบี้ยปกติอยู่ที่ 0.4% และหากทำตามเงื่อนไขดอกเบี้ยโบนัสของธนาคาร จะได้รับดอกเบี้ยโบนัสเพิ่มเข้าไปอีก 0.7% รวมแล้วจะอยู่ที่ 1.1% และสำหรับวงเงินฝากที่เกิน 10 ล้านบาท มีอัตราดอกเบี้ยปกติอยู่ที่ 0%แต่เมื่อทำตามเงื่อนไขดอกเบี้ยโบนัส ก็จะได้รับดอกเบี้ยโบนัสของธนาคาร 0.70% โดยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยปีละ 2 ครั้งในเดือนมิถุนายนและธันวาคม ในกรณีที่ผู้ฝากต้องการถอนเงินหรือปิดบัญชี จะไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ จะต้องทำการโอนเงินออกไปยังบัญชีออมทรัพย์ที่เป็นชื่อของเจ้าของบัญชีเท่านั้น 16 บัญชีออมทรัพย์จัดเต็มแบบ e-passbook ของธนาคารไทยพาณิชย์ ผู้ฝากต้องมีอีเมล address ในการเปิดบัญชี เพื่อรับอีเมล notification และ e-statement โดยจำกัดเปิดได้เพียง 1 บัญชีต่อ 1 คน และมียอดการเปิดบัญชีขั้นต่ำอยู่ที่ 500 บาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยของบัญชีนี้จะเริ่มต้นที่ 0.25% สำหรับวงเงินไม่เกิน 100,000 บาท 1% สำหรับวงเงินส่วนที่เกิน 100,000 บาท แต่ไม่เกิน 5 ล้านบาท 0.25% วงเงินส่วนที่เกิน 5 ล้านบาทขึ้นไป ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยปีละ 2 ครั้งในทุกวันที่ 25 ของทุกเดือน มิถุนายน และธันวาคมของทุกปี สามารถเบิกถอนได้ไม่เกิน 2 ครั้งต่อเดือน หากมีการเบิกถอนตั้งแต่ครั้งที่ 3 เป็นต้นไป ค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ครั้งละ 50 บาทต่อครั้ง กรณีที่บัญชีเงินฝากไม่มีการเคลื่อนไหวเกินกว่า 1 ปี และมียอดเงินคงเหลือในบัญชีฝากต่ำกว่า 2,000 บาท ธนาคารจะทำการหักค่าธรรมเนียมรักษาบัญชี 50 บาทต่อเดือน และสำหรับผู้ฝากที่ต้องการเปิดบัญชีภายใน 30 วัน นับจากวันที่เปิดบัญชี จะมีค่าธรรมเนียมที่ 50 บาทต่อบัญชี 17 บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ฟันของธนาคาร Krungsri เป็นบัญชีประเภทไม่มีสมุดคู่ฝากที่สามารถเปิดผ่านแอป Kept Application โดยไม่มีจำนวนเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชี บัญชีฟันเป็นอีกหนึ่งบัญชีคู่ฝากของ KEP โดยเป็นบัญชีที่เอาไว้โอนเงิน รับเงินเข้าบัญชี KEP และออกจากบัญชี KEP โดยสำหรับการโอนเงินเข้าบัญชีฟันนั้น ทางธนาคารจะหักในจำนวนเงินที่ผู้ฝากกำหนดให้ ธนาคารหักเงินออกจากบัญชี KEP ทุกครั้งที่มีการฝากโอนเงินจากบัญชี KEP ไปยังบัญชีอื่น โดยระบบจะโอนเงินจากยอดเงินคงเหลือในบัญชี KEP มาฝากเข้าไปที่บัญชีฟันครับ ถ้าหากยอดเงินคงเหลือในบัญชี KEP มีไม่พอตามจำนวนที่กำหนด ทางธนาคารจะไม่ทำการหักในครั้งนั้นครับ และจำนวนเงินฝากสูงสุดต่อบัญชีนั้นจะไม่เกิน 5 ล้านบาทสำหรับบัญชีฟันนั้นมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.1% ในอัตราดอกเบี้ยปกติ และเมื่อมีการทำรายการแอบเก็บอัตโนมัติครบ 10 ครั้ง ก็สามารถรับดอกเบี้ยโบนัสอีก 0.9% รวมกับอัตราดอกเบี้ยปกติแล้ว ก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ 1% ครับ ธนาคารจะกำหนดดอกเบี้ยตามจำนวนยอดเงินฝากคงเหลือณสิ้นวัน และจ่ายดอกเบี้ยเดือนละ 1 ครั้ง ทุกๆวันที่ 28 ของทุกเดือน 18 บัญชีเงินฝากประจำแบบไม่มีสมุดคู่ฝากของธนาคารไทยพาณิชย์ เป็นบัญชีเงินฝากประจำแบบไม่มีสมุดคู่ฝากที่มีกำหนดยอดขั้นต่ำเพื่อเปิดบัญชีอยู่ที่ 500 บาท โดยอัตราดอกเบี้ยจะเริ่มที่ 0.42% สำหรับระยะเวลาฝาก 3 เดือน 0.5% สำหรับระยะเวลาฝาก 6 เดือน 0.5% สำหรับระยะเวลาฝาก 12 เดือน 0.55% สำหรับระยะเวลาฝาก 24 เดือน และ 0.75% สำหรับระยะเวลาฝาก 36 เดือน โดยดอกเบี้ยจะจ่ายเมื่อผู้ฝากฝากเงินจนครบกำหนดตามระยะเวลาและเงื่อนไขของธนาคาร หากฝากไม่ถึง 3 เดือน และต้องการปิดบัญชี ทางธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ย หรือหากฝากเกินระยะฝาก 3 เดือน แต่ไม่ครบกำหนดเงื่อนไข ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยให้สำหรับระยะเวลาฝากจริง ในอัตราดอกเบี้ยต่ำสุดของเงินฝากประเภทออมทรัพย์ที่จ่ายให้แก่ลูกค้าประเภทเดียวกันณวันฝาก 19 บัญชีเงินฝาก LineBK ของธนาคารกสิกรไทย เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดคู่ฝาก โดยผู้ฝากจะต้องใช้บริการ LineBK ผ่านแอปพลิเคชัน LINE เพราะบัญชีจะต้องเปิดผ่านช่องทาง LineBK การเปิดบัญชีไม่มีจำนวนเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชี เปิดสูงสุดได้ที่ 5 บัญชีต่อ 1 ผู้ฝาก โดยอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 0.5% สำหรับทุกยอดวงเงินฝาก และธนาคารจะจ่ายอัตราดอกเบี้ยให้กับผู้ฝากปีละ 2 ครั้ง ในเดือนมิถุนายนและเดือนธันวาคม ในกรณีที่บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวติดต่อกันเป็นเวลาเกินกว่า 1 ปีขึ้นไป และมียอดเงินคงเหลือในบัญชีน้อยกว่า 2,000 บาท จะมีค่าธรรมเนียมในการรักษาบัญชีอยู่ที่ 50 บาทต่อเดือน จนยอดเงินคงเหลือในบัญชีเหลือ 0 บาท และทางธนาคารจะทำการปิดบัญชี 20 บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Together ของธนาคาร Krungsri เป็นบัญชีเงินฝากประเภทไม่มีสมุดคู่ฝาก สามารถเปิดได้ผ่านแอป Kept Application สูงสุดถึง 5 บัญชี โดยไม่กำหนดเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชี โดยบัญชีนี้เป็นอีกหนึ่งบัญชีคู่ฝากกับบัญชี Kept อัตราดอกเบี้ยของบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Together จะเท่ากับ 0.5% สำหรับทุกยอดวงเงิน ธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยตามจำนวนเงินยอดเงินฝากคงเหลือณสิ้นวัน และจ่ายดอกเบี้ยเดือนละ 1 ครั้ง ทุกวันที่ 28 ของทุกเดือน 21 บัญชีเงินฝากจากใจของธนาคารไทยพาณิชย์ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดคู่ฝากที่มีความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุคุ้มครองสูงสุดด้วยวงเงินไม่เกิน 10 ล้านบาท ตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดที่ผู้ฝากจะต้องมีอีเมล address ในการสมัคร รวมถึงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ไม่มีส่วนใดพิการ และไม่เป็นโรคร้ายแรง ยอดเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชีจะอยู่ที่ 500 บาท และอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.4% สำหรับทุกยอดเงินฝาก โดยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยปีละ 2 ครั้ง ทุกวันที่ 25 มิถุนายน และ 25 ธันวาคม ในกรณีที่บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวติดต่อกันเป็นระยะเวลานานเกินกว่า 1 ปีขึ้นไป และมียอดคงเหลือในบัญชีน้อยกว่า 2,000 บาท จะมีค่าธรรมเนียมในการรักษาบัญชีอยู่ที่ 50 บาทต่อเดือน 22 บัญชีเงินฝากสะสมทรัพย์ e-savings ของธนาคารกรุงเทพ เป็นบัญชีเงินฝากสะสมทรัพย์แบบไม่มีสมุดคู่ฝากที่ผู้ฝากสามารถเปิดบัญชีได้ผ่านแอปพลิเคชัน Mobile Banking โดยไม่มียอดฝากขั้นต่ำในการเปิดบัญชี อัตราดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ที่ 0.25% สำหรับทุกยอดเงินฝาก และธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเงินฝาก 2 ครั้งต่อปี ในเดือนมิถุนายนและธันวาคม ในกรณีที่ยอดเงินฝากคงเหลือต่ำกว่า 2,000 บาท และไม่มีการเคลื่อนไหวเกินกว่า 1 ปีขึ้นไป ธนาคารจะมีค่ารักษาบัญชีอยู่ที่ 50 บาทต่อเดือน 23 บัญชีออมทรัพย์ ttb Cash Concentration Account ของธนาคารทหารไทยธนาชาติ เป็นบัญชีประเภทที่ไม่มีสมุดคู่ฝากที่มียอดเปิดบัญชีขั้นต่ำอยู่ที่ 500 บาท อัตราดอกเบี้ยจะเริ่มต้นที่ 0.05% สำหรับวงเงินไม่เกิน 35 ล้านบาท 0.125% สำหรับยอดวงเงินส่วนที่เกิน 35 ล้านบาท ถึง 100 ล้านบาท และ 0.25% สำหรับยอดเงินฝากวงเงินส่วนที่เกิน 100 ล้านบาท โดยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยปีละ 2 ครั้งในเดือนมิถุนายน และเดือนธันวาคม 24 บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Kept ของธนาคาร Krungsri เป็นบัญชีประเภทไม่มีสมุดคู่ฝากและไม่กำหนดวงเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชี สามารถทำธุรกรรมได้ทั้งฝากเงินโอนเงินเข้าออกบัญชีผ่านแอป Kept โดยสามารถเปิดบัญชีผ่านแอป Kept แอปพลิเคชันโดยอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 0.1%ไม่มีกำหนดยอดจำนวนเงินฝากขั้นสูงสุดและธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยปีละ 2 ครั้งในวันที่ 28 ของเดือนมิถุนายนและ 28 ธันวาคม 25 บัญชีออมทรัพย์ TMRW Everyday Account ของธนาคาร UOB เป็นบัญชีที่สามารถเปิดได้ผ่านทางช่องทาง Digital Banking และไม่มียอดเงินฝากขั้นต่ำในการเปิดบัญชี บัญชีนี้สามารถเปิดได้เพียง 1 บัญชีต่อ 1 ผู้ฝากเท่านั้นสำหรับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 0.1% สำหรับทุกยอดฝาก โดยธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือน และสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง และนี้ก็เป็นบัญชีออมทรัพย์เงินฝากแบบดิจิตอลที่เราได้ทำการรวบรวมมาจากเว็บไซต์ของแต่ละธนาคารครับ ถ้าคุณสนใจสามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ของธนาคารครับ อย่างไรแล้วก็เลือกที่จะฝากเงินกับธนาคารใดธนาคารหนึ่ง ก็ไม่ควรมองที่อัตราดอกเบี้ยเพียงอย่างเดียว แต่ควรศึกษาเงื่อนไขต่างๆที่ธนาคารกำหนดเพื่อประกอบการตัดสินใจครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆคนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ